วันหนึ่งผมก็ต้องเป็นอดีตหัวหน้าพรรคครับ เพราะว่ามันไม่มีใครเป็นค้ำฟ้านะครับ
คุณจุรินทร์เห็นชื่อคุณนราพัฒน์อยู่ในเอกสารที่กกตส่งมาแจ้งเรื่องพรรคการเมืองที่ยังดำเนินการอยู่กลายเป็นว่าระบุชื่อคุณนราพัฒน์เนี่ยคุณจุรินทร์ก็เลยแจ้งลาออก
จากความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ต่อการเลือกหัวหน้าพรรคคนที่เก้าในวันที่เก้าธันวาคมนี้ภายหลังยืดเยื้อมานานกว่าเจ็ดเดือนจากปัญหาการล้มโหวตการประชุมมาแล้วถึงสองครั้งแน่นอนว่าจากแผนล้มโหวตที่เกิดขึ้นทำให้ล่าสุดแกนนำพรรคประชาธิปัตย์แก้เกมด้วยการปรับแก้ข้อบังคับพรรคโดยเพิ่มองค์ประชุมที่มาจากตัวแทนภาคภาคละ สามสิบ คนรวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเพื่อให้เป็นองค์ประชุมสำรองในกรณีเกิดสถานการณ์ไม่ครบองค์ประชุมแต่หากจับสัญญาณไปที่ผู้ท้าชิงหัวหน้าพรรคขณะนี้ยังมีชื่อนราพัฒน์แก้วทองรักษาการรองหัวหน้าพรรคที่ออกตัวแล้วว่ามีความตั้งใจที่จะเข้ามาดูแลพรรคโดยในส่วนของนราพัฒน์หลายฝ่ายก็ทราบว่ามีชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการหัวหน้าพรรคและรักษาเลขาธิการพรรครวมถึงสสกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยอีก ยี่สิบเอ็ด คนให้การสนับสนุนนราพัฒน์ซึ่งที่ผ่านมาก็มีกระแสว่าเฉลิมชัยได้เดินทางไปพูดคุยกับไพฑูรย์แก้วทองในฐานะบ้านใหญ่เมืองชาละวันด้วยตัวเองเหนือไปกว่านั้นการที่เฉลิมชัยหมายมั่นปั้นมือจะผลักดันนราพัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคนอกเหนือจากความไว้เนื้อเชื่อใจส่วนตัวแล้วหลายฝ่ายก็มองว่าจะเป็นการมองเกมยาวไปถึงการรวมอำนาจภายในพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่ด้วยหรือไม่อย่างไรก็ตามจากความไม่ลงรอยภายในพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาก็มีความพยายามเสนอสูตรหัวหน้าพรรคคนกลางที่มาจากกลุ่มคนรุ่นใหม่เข้ามาสมานรอยต่อของขั้วอำนาจในพรรคซึ่งมีกระแสไปที่ชื่อมาดามเดียวทันยาบุญนาคประธานคณะกรรมการนวัตกรรมการเมืองกทมซึ่งแกนนำพรรคยอมรับว่าอาจเป็นหนึ่งในแคนดิเดตภายใต้โจทย์ประชาธิปัตย์ยุคผลัดใบเช่นกันแต่ถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าหัวหน้าพรรคคนใหม่จะเป็นชื่อใดเพราะหากตำแหน่งหัวหน้าพรรคยังไม่ได้ข้อสรุปก็ต้องจับตาไปที่การประชุมใหญ่วันที่ เก้า ธันวาคมต่อการโหวตของสองขั้วอำนาจในพรรคที่ต้องมาสู้กันอย่างแน่นอนเพราะอีกด้านหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าฝั่งกลุ่มผู้อาวุโสทั้งชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าพรรคหรือบัญญัติบรรทัดฐานอดีตหัวหน้าพรรคอีกคนซึ่งเคยสนับสนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้งก็มีกระแสว่ามีการเคลื่อนไหวเพื่อไล่เช็คสัญญาณต่างๆภายในพรรคต่อสูตรเสนอคนกลางมาเป็นหัวหน้าพรรคหรือท่าทีของเสียงสนับสนุนอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเหนือไปกว่านั้นก็มีกระแสอีกว่าภายในพรรคก็ยังมีการเสนอสูตรหักดิบต่อการรวบอำนาจเบ็ดเสร็จซึ่งสูตรนี้จะมีชื่อเฉลิมชัยขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ด้วยตัวเองแต่สูตรนี้เองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเดิมพันไปที่เฉลิมชัยซึ่งเคยประกาศไว้หากผลเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก พรรคประชาธิปัตย์ได้สสน้อยกว่าเดิมก็จะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตดังนั้นหากมีชื่อเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่หลายฝ่ายก็มองว่าย่อมมีผลผูกมัดถึงพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าไปด้วยขณะเดียวกันความเข้มข้นภายในก็ไม่ได้มีเพียงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพียงอย่างเดียวแต่ในเก้าอี้เลขาธิการพรรคก็ถูกจับตาเช่นกันเพราะก็มีกระแสจากชื่อเดชอิศขาวทองจะถูกเลือกมาเป็นเลขาธิการพรรคคนต่อไปแต่อีกด้านก็มีกระแสว่าหากพรรคประชาธิปัตย์เลือกผลักดันคนรุ่นใหม่เข้ามาก็มีชื่อชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชขึ้นมามีลุ้นเช่นกันดังนั้นต้องจับตาไปที่ศึกใหญ่ภายในพรรคประชาธิปัตย์ในการประชุมใหญ่วันที่ เก้า ธันวาคมนี้จะออกมาอย่างไรกับเดิมพันสองขั้วอำนาจภายในจะช่วงชิงตำแหน่งหัวหน้าคนใหม่ต่อการถือธงนำในภารกิจกอบกู้พรรคให้กลับมารับความนิยมได้อีกครั้ง